เฮ้ย เรามาอยู่หน้าโรงเรียนน่ะ
หน้าโรงเรียนอะไรเหรอ
โรงเรียนอะไรไม่รู้พี่ฝน
เฮ้อข้างหลังแย่แล้วสึนามิมา
เออ เดี๋ยว ใช่สึนามิจริงเปล่า
สึนามิมา
เฮ้ย พี่เอกว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
เอาไม่ใช่สึนามิแล้วอะไรอ่ะ
ต้องดูเขาประกาศไงว่าคืออะไร
ประกาศอะไรอ่ะทางทำไงล่ะทีเนี้ย
รอเขาประกาศก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าพายุทอร์นาโดหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาจะประกาศขึ้นมาเลยว่าเป็นอะไรอะนะ
พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็น ยู เอฟ โอ แน่นอนเลย
อืม ต้องรอดูว่าคืออะไรอะ เอาเงียบกริบเลยแฮะ
ยู เอฟ โอ หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย จะประกาศแล้ว
ใช่ไหมอ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว คลื่นมาแล้ว
อะไรมา
ภัยพิบัติน้ำท่วม
เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วว่าสึนามิมาขึ้นที่สูงดีกว่า
งั้นพี่เอกขึ้นตรงนี้แหละ เอาติดติดติด
โอ้โหโอ้โหนี่ไงนี่ไงน้ำท่วมน้ำท่วมจริงๆเหมือนที่เรากลัวเลยทุกคน
โอ้ กลัวน้ำท่วมเราก็ขึ้นข้างบนเอ๊ะ
ทางไหนอะมันไม่มีบันไดให้ขึ้นแล้วอะ
เอ๊ะ บันไดหมด
บันไดหมดแล้วหรือว่าเราจะต้องขึ้นทางอื่นหรือเปล่า
ต้องขึ้นข้างหลังหรือเปล่านะ
โอ้โห โอ้โหไม่รอดไม่รอดแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
น้ำท่วมน้ำท่วมพี่ฝนน้ำท่วม
อ้าวลงไปทำไมอ่ะ
ทางไหนอะขึ้นทางไหนอะ
โอ้ย ขึ้นตรงบันไดพี่ฝน
แย่แล้วแย่แล้วบันไดไม่มีแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้โหพี่ฝนว่ายน้ำแล้ว
เดี๋ยว โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ย
บันไดอยู่ไหนล่ะบันได
โอ้ย น้ำท่วมอ่ะ โอ้โห
บันไดบันไดจ๋าบันไดจ๋า
เรียบร้อย
บันไดบันไดเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว เรากลับมาอยู่ด้วยกันอย่างรวดเร็ว
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าน้ำท่วม
อืม งั้นเราต้องรีบขึ้นที่สูงใช่เปล่า
ใช่ต้องขึ้นที่สูงเอาทำไมเพื่อนรอดอีกแล้วอ่ะ
เออ เพื่อนเก่งนะ เพื่อนรอดอยู่คนเดียว
อ๋อรู้แล้วเพื่อนบินได้
เพื่อนบินได้ด้วยเหรอ
ใช่เพื่อนบินได้เพื่อนมีปีกอะเห็นปีกเขาข้างหลังสีดำๆเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ใช่จริงๆเพื่อนมีปีก
ต่อไปเราจะโดนอะไรเข้ามาถล่มกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วสองคนนี่ทำไมต้องเล่นแมปนี้
โอ้โหมาแล้วเขาบอกว่าแผนที่ถัดไป Trailer Park
เทเลอร์พาร์คไงก็เป็น
เออน่าจะเป็น park อะไรบางอย่างทุกคน
สวนสนุกไง นี่ไง สวนสนุกพี่ฝน โอ้
สวนสนุกอะไรอ่ะ
นี่ไง สวนเทเลอร์พาร์คไง
สวนสนุกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันจะต้องมีภัยพิบัติแน่นอนมีฝนขึ้นไปที่สูงก่อนดีกว่า
เอาที่สูงก่อนเลยเหรอ
เออที่สูงตรงนี้มีบันไดปีนได้นี่
ตรงนี้ก็มีปีนได้เหมือนกัน
ปีนก่อนดีกว่าเราขอขึ้นข้างบนก่อนทุกคน
อืม ขึ้นข้างบนดีที่สุดใช่ไหม
<laughs> ขึ้นข้างบนก่อน
แล้วถ้าขึ้นข้างบนแล้วเกิดมีปัญหาขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเอาตัวรอดแล้ว
เดี๋ยวเราอยู่ข้างบนสุดเลยนะ
ใช่เราอยู่บนหอส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ย
นึกถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะ ที่เราไปติดกันข้างบนอ่ะ
ติดอยู่ข้างบนแล้วลงไม่ได้อะเหรอ
เออ ที่ติดอยู่แล้วลงไม่ได้อ่ะ
เออ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ภัยพิบัติ เอ้าแผ่นดินไหว
เอา แย่แล้วให้อยู่ห่างๆที่สูง
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พี่ฝน
เดี๋ยวก่อนโอ้ยแย่แล้วทำไง
เรากำลังเรากำลังจะหล่นลงไปข้างล่างแล้ว
ทำไง เราเรากำลังจะหล่นเหรอแผ่นดินไหว
นี่นี่พี่เอกลงลง ลง ลง ลงนี่ก่อน ลงนี่ก่อนลงลง
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวลงลงลงยังไงลงยังไง
ฮึบอึบ อึบลง ลงลง ลงแล้วโดดลงแล้ว
ลงลง
โดดลงแล้ว
ลงลงลงด้วยลงด้วยอ้าฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี หนีหนี หนี
อ้าฮือโอ้โห
อ้าว ไปหมดเลย เฮ้ย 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 โอ้โห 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 อื้อหือ
โอ้โห
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ดี ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยเหรอ
เออพี่ฝนขึ้นมาอยู่บนตู้แล้ว
ไหนอยู่บนตู้ไหนอะ
ตู้
อ้าว อยู่นู่นเหรอ
เออขึ้นมาอยู่บนตู้ข้างบนแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว จริงเหรอ เหลือพี่เอกคนเดียวเหรอ
เออดีใจด้วยนะดีใจด้วย
ดีใจทำไม
เออดีใจที่เหลือรอดชีวิตไง
เฮ้ย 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 ต้องกระโดดเอาอะพี่ฝน
แผ่นดินไหวอ่ะเราห้ามอยู่ข้างในสิ่งก่อสร้างไม่งั้นเราจะตุยอ่ะ
เราก็ไปกับสิ่งก่อสร้างไง อยู่ไหนแล้ววะ
บอกว่าอยู่บนนี่แล้ว
หมายถึงคนอื่นนะอยู่ไหนแล้ววะ
ไม่เห็น
เฮ้ย เดี๋ยว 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 หมดรอบยังเนี่ย เดี๋ยว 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 ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนแล้ว
น่าจะเหลือพี่เอกคนเดียวแล้วอ่ะ
โอ้ กระโดด กระโดก กระเดกกันใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อยู่บนนี้แล้วกันนะ น่าจะปลอดภัย
ทำไมพี่เอกเก่งจังเลยอ่ะ
ดวงดีพอดีเลยโดดลงทัน
โดดเมื่อกี้พี่ฝนกระโดดลงทันแต่ว่ามันกระเด็นกระเด้งกระดอนกระแดนไปไกล
กระแดด <laughs> เอาละ ตอนนี้อยู่ตรงกลางของหล่นไปจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
หมดยังอ่ะหมดรอบยัง
เออ ทำไมคราวนี้นานแท้
หมดรอบแล้วขอเล่นมั่ง
เอ้ย รอดตายแล้วจ้า
โอ้โหรอดเฉยเลยทุกคนรอดอยู่คนเดียว
<laughs> โอ้ รอดจากแผ่นดินไหวคนเดียวจริงๆด้วยอ่ะ
เออรอดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อืม ต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่เอกเก่งอ่ะ
เออ แล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อ่ะไม่รอดนะไม่รอดเมื่อกี้ไม่รอด
โอ้ย เออ เราเกือบไม่รอดแล้วนะ เฮ้ย
พี่ฝนไม่รอดทำไงดีอ่ะ
พี่ฝนไม่รอด พี่ฝนต้องหาทางรอดไง
หาทางรอดอ่ะมันรอดไม่ได้อ่ะมันรอดยาก
รอดไม่ได้ข้ามเลยแล้วกัน
เอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย ที่เดิมเลย
ที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
เออ แล้วถ้าเกิดคราวนี้เป็นพวกพายุหิมะเราจะทำไงอ่ะ
อืม เราก็ต้องหาที่แอบไง
อืม พี่เอกว่าแบบรอดูก่อนดีกว่า สถานการณ์แบบนี้มันไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวในตู้นี้เขามีอะไรให้เราหรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้อ่ะพี่เอกขอนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างสบายๆก่อนนะ
งั้นพี่ฝนไปนอนก่อนก็แล้วกัน
นอนก่อนเลยเหรอ
เออไปนอนในรถบ้านก่อนดีกว่า
มีที่นอนด้วยเหรอ
เออเนี่ยมีที่นอนเนี่ยกว้างกว้าง
นอนไม่ นอน นอนไม่ได้
โอ้โหนี่รูปส้มหรือรูปแอปเปิลเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ทำไมวาดเหมือนเราตอนสมัยนู้นเลย
สมัยนี้ก็วาดอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนไม่เห็นจะมีอะไรเลยอากาศดีดี
นั่นน่ะดิเขาให้ทำอะไรอ่ะ
อากาศดีอากาศดีวันนี้
อืม เพื่อนก็ยืนเฉยๆนะ เพื่อนไม่ทำอะไรเลย
เออเห็นไหม
ฮะ
อะไรอ่ะ
เก็บให้ห่างจากไฟ
ไฟ เอาแย่แล้วไฟไหม้
ใคร ไฟไหม้ไหนอะเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงไฟไหม้
เอาแล้ว พี่ฝนไหม้แล้วอะ
มันไหม้แล้วอะทำไงอะ
เขาไหม้แล้วมีถังดับเพลิงไหมอะ
ถังดับเพลิงเหรอหานี่หาหาถังดับเพลิงมีเปล่า
ไม่มีอะ ไม่มี ไม่มีมีแต่ดอกไม้
มีแต่ดอกไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวข้างบนไหม้ไหมอะ
เฮ้ยเขาไหม้เขาไหม้
อ๋ออ๋อมันมันลาม
มันไหม้ขึ้นตรงนี้แล้วอะ
ไม่ใช่แล้วพี่ฝนคิดว่าต้องขึ้นที่สูงแล้วแต่ว่าคงขึ้นไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่ไงสูงตรงนี้ไงเราอยู่ไกลๆหน่อยนี่ไง
มันลามมันลาม
เฮ้ยลามเหรอ
มันลามนี่ทุกคนโอ้โหดีนะเราไม่ขึ้นไปข้างบนน่ะเห็นเปล่า
นี่นี่งั้นพี่เอกขึ้นมานี่ดีกว่า
โอ้มันล้มอ่ะมันล้มอ่ะพี่เอกเห็นเปล่า
เฮ้ยแล้วก็ล้มไปทางนู้นแล้วอะ ทำไงดีอะ
ดีนะเมื่อกี้ไม่ขึ้นไปอ่ะ
พี่ฝนยืนตรงนั้นจะดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันให้ไปยืนตรงไหนอ่ะ
ต้องมาทางพี่เอกนี่หรือเปล่า
มาทางพี่เอกเหรอ
เออเขาลามไปทางนั้นแล้วอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
เฮ้ยแล้วทางนู้นเขายืนเฉยๆเหรอ เขาไม่กลัวเหรอ
เขาบินได้ไงบอกแล้วว่าเขามีปีก
พี่เอกว่าเขากำลังติดไฟนะคนนั้นนะคนมีปีกอะ
เขามีปีกเขาบินได้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเขานะเขาจะต้องบินขึ้นแน่นอน
เขาจะบินขึ้นไปยังไงอะ
เขาก็กระพือปีกขึ้นไปไง
อ๋อแล้วอีกคนนึงอะ
ไม่รู้ไม่เห็นแล้วอ่ะ
เขาไม่ยืนอ้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟหายไปแล้ว
มาแล้วนี่งานดีนะพี่เอกให้พี่ฝนมาตรงต้นไม้อ่ะ
เออตรงนี้เรารอดนะทุกคน
จริงเหรอรอดจริงเหรอ
เฮ้ยเขาลอยแล้วอ่ะคนนั้นเขาลอยอยู่
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาลอยได้
แต่เขาหล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยรอด
รอดทุกคน เดี๋ยวเราไม่ได้ทำอะไรแต่เราก็รอดกันทุกคนเลยเหรอ
เรายืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ
ยืนเฉยๆก็ยังรอดพี่ฝน
เออยืนเฉยๆก็รอดได้อะทุกคน
สุดยอดไปเลย
เออเราเก่งเราเก่ง
<laughs> เอาละต่อไปจะเป็นอะไรนะ
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันต้องคอยดูว่าต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะนะ
นั่นน่ะดิ ยังไม่มีพายุหิมะเลยนะ
เอออ้าวอยากให้มีพายุหิมะเหรอ
เรนโบว์ไรท์
อ้าวอย่างนี้ก็ชอบเลยของชอบเลยเรนโบว์
โอ้โหนี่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 
สวนสนุกอ่ะ
เฮ้ยเรามีนี่ด้วยพี่ฝน เราขึ้นไปนั่งกันดีกว่าเข้าทางไหนเนี่ย
ขึ้นไปนั่งอะไรอ่ะ
เข้า
นี่ไงกระโดดมา
ต้องเข้าทางนี้เหรอ
เออกระโดดมาเลยโอ้โอ้มีให้เลือกหลายสีเอาสีอะไรอ่ะ
โอ้เอาสีอะไรก็ได้
อ๋อพี่ฝนชอบสีชมพูอ่ะมีสีชมพูไหม
น่าจะรอนานนะเนี่ย
รอนานเหรอไอ้ข้างบนมีอะไรลงมาก็ไม่รู้อ่ะ
เออ ข้างบนมีอะไรลงมา
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เราจะทันได้ขึ้นไหมเนี่ย
เรา เราเราต้องขึ้นก่อนดีกว่าเลือกสักอันหนึ่งมาเร็ว
เอาอันนี้ละกันสีอะไรก็ได้ขึ้นขึ้นไปก่อน
เออ ขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อน
เอาเอาเอาพี่ฝน
พี่ฝนนั่งแล้ว
เอาแล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เอาอยู่ข้างบนไง
เอา
เราขึ้นไปทำไมข้างบน
<laughs> นั่นน่ะดิ ทำไงดี
ขึ้นไปแล้วอ่ะ
<laughs> งั้นพี่ฝนก็อยู่ข้างล่างไปแล้วกัน
อ้าวแสวงหาพื้นที่สูง
โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมเราจะต้องขึ้นบนที่สูงเราถูกแล้ว
โอ้เราถูกแล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะลงไปที่ต่ำไม่ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวแล้วพี่ฝนจะทำยังไงอ่ะ
พี่ฝนก็กระโดดออกมาดิ
โดดออกมาจากทางไหนอ่ะ
อ้าว
เอาเอาหล่นเลย
เฮ้อเฮ้อ เออนั่นแหละอยู่บนนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
บนนั้นเลยหล่นลงมาแล้ว
หล่นลงมาก็ปีนขึ้นมาเนี่ยพี่เอกอยู่บนที่สูง
ปีนขึ้นมาอะไรพี่เอก พี่ฝนตุยแล้ว
อ้าวตุยได้ไงอ่ะ
หล่นลงมาไง
อ๋อหล่นลงมาเยอะเกินเหรอ
เออหล่นลงมามันสูงเกินปุยอ่ะ
เฮ้ยนี่น้ำท่วมไม่เป็นไรดูดิ
หล่นลงมาสูงเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เฮ้ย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 โอ้ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
จมอยู่ดี
จมเหรอ
จม
จมน้ำเหรอ
จมเลยอ่ะมันล้มอ่ะ
นี่ใครมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ใครเขายืนเต้นดีใจเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่เขาเป็นมนุษย์เหรอ
เอคุ้นๆอยู่นะคนเนี้ย
เขาเป็นมนุษย์แน่นอนเลยอ่ะ
เออเขาเป็นคนปกติเลยอ่ะ
เออเอาสรุปว่าด่านนี้ไม่มีใครรอดเลย
เออพี่เอกอุตส่าห์อยู่ต้องนานแล้วดันล้มลงมาเฉยเลย
อันนี้เขาเป็นมนุษย์ของจริงอ่ะ
อ๋อเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่ตัว Roblox เหมือนพวกเราเหรอ
เออดีจังเลยอ่ะ
โอ้ต่อ
เออ
ต่อไปเราจะเจออะไรอีกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อดีกว่าเออท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว
เราจะได้ไปที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะความปลอดภัยที่สองคืออะไรก็ไม่รู้
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มาแล้วโอ้สิ่งก่อสร้าง
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 พี่เอกว่าจะต้องเป็นแบบพายุหิมะแน่นอนคราวเนี้ย
พายุหิมะอะไรจะมาถล่มสิ่งก่อสร้าง
เออมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ฝนขึ้นรถเครนดีกว่า
มีรถเครน รถเครนด้วยนี่นี่
เออนี่นี่ขึ้นขึ้นเลยขับได้ไหม
ขอขับรถเครนก่อนวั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 น
ขับได้ไหม ขับไม่ได้เหรอ
<laughs> ขับไม่ได้ได้เท่านี้ ได้แค่อยู่เฉยๆอ่ะพี่ฝนอยู่บนกระเช้าเหรอ
ไอพี่ฝนอยู่ข้างล่างนี่
พี่ฝนอยู่บนกระเช้านะ
อ่าอยู่บนกระเช้าเนี่ยเนี่ย
เออเราทำไงกันต่อดีเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันกดปุ่มอะไรได้ไหมอ่ะ
กดไม่ได้สักปุ่มนึงอ่ะเอ๊ะ
เฮ้ยมันก็เยื่อนได้นี่ไง
เอ้ยพี่ฝนเยื่อนได้ด้วยเหรอ
เออมันเยื่อนได้อะ
แล้วทำไมพี่เอกขับไปขับมาไม่ได้อะ
ขับได้ป่ะ
ขับไม่ได้อะ หลีกเลี่ยงฝูงชนไวรัสร้ายแรงอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ไวรัสร้ายแรง
พี่ฝนพี่เอกเจอไวรัส
เอาอยู่ห่างๆกันนะ
เฮ้ยดูดิตัวม่วงๆอ่ะอยู่ดีก็พุ่งเข้ามาใส่อ่ะ
เราต้องอยู่ห่างๆกันนะ
เฮ้ยแย่แล้ว
อย่าเข้ามาใกล้เรา
แย่แล้ว
ไม่ต้องเข้ามาใกล้เรา
หรือว่าพี่เอกจะเป็นคนเผยแพร่กันนะ
อย่า
เอ
บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เราไง
้ย เอาไปเราอยู่ด้วยกันดิเราต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้เราต้องอยู่ห่างกัน
ใช่ไหมเฮ้ยตกลงพี่เอกเป็นคนปล่อย เอาจริงเหรอเนี่ย
เออเราต้องอยู่ห่างกัน
อะไรจะดวงดีขนาดนี้อือ
เออ
อันนี้ไม่เคยเจอนะเนี่ย
เอออันนี้ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอยู่ห่างๆกันดีกว่า
โอ้ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นผู้รอดชีวิตให้ดู
เหลืออยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้พี่เอกก็อยากไปรอดชีวิตตรงนั้นเหมือนกันนะ
โอ้โห รอดทุกคนพี่ฝนรอด
ว่าแล้วเมื่อกี้อยู่ดีเพื่อนก็วิ่งหนีพี่เอกกันหมดเลยอ่ะ
อ้าวไม่มีใครอยากอยู่ด้วยล่ะ
เออเพื่อนได้แต่ยืนเฉยๆนี่คนนี้เขายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาไม่เป็นไรเฉยเลย
เดี๋ยวพี่ฝนลองไปนั่งในรถเครนก่อน
เออนั่งมันขยับไม่ได้อ่ะ
นี่ไง เฮ้ยนี่ไงขยับได้ทำไมขยับไม่ได้วิ่งได้นี่ไงขับได้
อ๋อแสดงว่าอ้าวเมื่อกี้พี่เอกก็นั่งขับแล้วขับไม่ได้อ่ะ
นี่ไงขับได้นี่ไงทุกคนขับได้
ขับไม่ได้ขับไม่ไปเลยอ่ะ
ขับไปนี่ไงขับไปอยู่มันอาจจะติดไง
อืม
นี่ไงขับได้ขับได้
แล้วมีไวรัสอยู่ในรถไม่เป็นไรเหรอ
เออ <laughs> ลืมไปไปดีกว่า
เออแล้วคนนี้เขาเป็นไรเขาไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เขายืนเฉยๆรอด เรารอดเฉย
แล้วพี่เอกไม่รอดอ่ะ
อ้าวทำไงอ่ะ
อยู่ดีๆก็ให้เราเป็นเราก็ไม่รอด
เรารอดเฉยเลย
ไม่มียารักษาให้เราด้วย เอาละ
เลยไหม
ต่อไปจะเป็นอะไรต่อไปนะ
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
นี่ไง
โอ้รอดกันหมดเลยเหรอเหลือพี่เอกคนเดียว
เออ รอดรอด
โอ้
อะไรเนี่ย
ซันนี่แรนคืออะไรอ่ะพี่ฝน
ซันนี่แรนไม่รู้อ่ะอ๋อนั่นไงเป็นโรงงาน โรงงานน่ะ
โรงงานหรือโรงนา
พ่อพูดผิดโรงนา
โอ้ตรงนี้มีก้อนในนี้ด้วยนะ
ก้อนอะไร
ก้อนฟาง
<laughs> นี่ <laughs> ใช่เหรอ
ฟางนี่ไงฟางข้าว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องหาพื้นที่ว่างๆก่อนเผื่อไว้ก่อน
ขอ ขอขับรถก่อนแน่นะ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 
เดี๋ยวเราเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ฝนปีนเผื่อไว้ก่อนดีกว่า
แล้วถ้าเกิดแบบไฟมาทำไงอ่ะ
ไม่รู้ไงทีนี้ก็เลยหาที่ว่างๆก่อน
อืม เฮ้ยทำไมมันเอียงรถไม่ได้นะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะแต่พี่ฝนขึ้นมาข้างบนก่อนเอาชีวิตรอดเผื่อมันจะมีภัยพิบัติน้ำท่วม
โอ้นี่นี่นี่อ๋อพี่เอกเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
เป็นไงมั่งอะ
ถอยได้เดินหน้าไม่ได้
มาแล้วแผ่นดินไหวนี่ไงเฮ้ยอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆก่อน
อ้าวแผ่นดินไหวกันอยู่บนรถนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แผ่นดินไหวทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยด้วย
แผ่นดินไหว
โอ้โหโอ้โหกระเด้งกระเด้งกระเด้งอืม
เออเออต้องโดดเปล่าต้องโดดเปล่า
เกือบไปเกือบไปอืมอืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันกระเด้งไปกระเด้งมา
อืม เออ เออกองฟางกองฟางกองฟางนี่นี่นั่งนี่เลยนั่งรถเลยนี่
มันกระเด้งไปกระเด้งมา
นี่นั่งรถเลยอ่า <laughs> ไม่เป็นไรนั่งอยู่บนรถนี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ฝนอยู่บนกองฟางน่าจะรอดอ่ะ
น่าจะรอดเหรอกองฟางก็กระเด็นได้นะพี่ฝน
เออกระเด็นได้แต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนมันชิ้นใหญ่ไง
เฮ้ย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 ไหลกลับสิเฮ้ย
ได้ได้อยู่กองฟางได้อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหหล่นหล่นใหญ่เลยโอ้โห
นี่ไงกองฟางชิ้นใหญ่เขาไม่ไปไหนเลยกองฟางปลอดภัย
โอ้โห โอ้โหหล่นหล่น
กองฟางปลอดภัยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วไม่แล้ว
โอ้ยแย่แล้วมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วต้องหาทางไปแล้ว
ไม่ค่อยดีแล้ว ขอไปทางนี้หน่อยขอไปทางนี้
ระวัง ระวังจะหล่นทับมา
โอ้โหขอไปทางนี้นิดนึงนิดนึงอืม
พี่บอลมาข้างหลังละ
อืมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาข้างหลังแล้วมาข้างหลังละ
เฮ้ยยังโอ้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ทุกคน
ยังรอดยังรอดพอได้พอได้อยู่
โอ้โหโรงนาจะพังแล้ว
พังหมดแล้วเนี่ยเป็นชิ้นๆหมดแล้ว
หล่นลงมาแล้วโอ้โห
มาแล้วมาแล้วทุกคน
นี่ถ้าเราอยู่ข้างบนเราอาจจะโดนไปแล้วก็ได้นะ
ใช่ใช่เราจะหล่นลงมา
เฮ้ยทำไมตัวพี่ฝนสั่นขนาดนั้น
อ้าวก็แผ่นดินไหวไง
เหรอ
แผ่นดินไหวอ่ะ
เดี๋ยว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 หาที่ยืน
รอดไหมรอดไหม
ต้องมีที่ยืนก่อนต้องมีที่ยืน
นี่พี่ฝนยืนอยู่บนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไหลมันไหลพี่ฝน
มันไหลมันไหล
มันไหลมันไหลมันไหล
รอดไหมรอดไหม
เฮ้ยเฮ้ย
รอดแน่นอนคราวนี้รอดเลยรอด
โอ้ยรอดแล้ว
รอดแล้วหยุดไหวแล้ว
รอดแล้วชโย
โอ้นึกว่าเราจะไม่รอดซะแล้วนี่แสดงว่าวันนี้เรารอดหลายด่านเลยอ่ะทุกคน
เออเรารอดหลายด่านเลยนะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะรอดได้เยอะขนาดนี้นะทุกคนนะ
เออ เออเรารอดเราเก่งอ่ะทุกคนเราเก่งมากเลยนะเนี่ย
อืมเอาละไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงนะแต่เราคงรอดไปอีกหลายๆด่านแน่นอน
ใช่แล้วทุกคนเรารอดชีวิตแล้วโอ้โหในที่สุดพวกเราก็รอดชีวิตสักทีนะ
ได้กลับมาที่สำนักงานแล้วเดี๋ยวขึ้นรถเมล์กลับบ้านกันดีกว่าพี่ฝน
อ้าวไหนอะรถเมล์
รอดิอย่าไปแวะลงที่แปลกๆอ่ะ
เออ